ส่วนคำเตือนไปอ่านเอาเอง โอเคไหม ก็ทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่น เกมแบบ อันนี้เล่นมาสักพักแล้ว แต่ลืมกดอัด ก็ถามเพื่อนก่อนว่าจะอัดตอนไหน แล้วมึงตีกูทำไมเนี่ยหูยตัวโคตรใหญ่ ไอ้นี่ตัวใหญ่กว่า มั้ง อันนี้ก็เล่นมาสักพักแล้วแหละ ก็ถามวีก่อนว่ากดอัดตอนไหน ก็ตอนนี้แหละ ยังไงก็ตาม อันนี้ก็ยังเล่นยากอยู่ เพราะว่าซนไม่ได้เล่นรหัสหลัก รหัสหลักโดนแบนจากแมปนี้ ไม่รู้เพราะอะไร มันจะมีกลางปีกมันเหมือนคล้ายๆตายอ่ะ เดี๋ยวก็ช่างมันเถอะ ไปสำรวจที่ไหมล่ะ
หน่อยหมอบอกว่าดูตื่นเลย
ไอวีตื่น
กดเดินกดเดิน
ตื่นแม่บักหำหน่อย
ตื่นแล้ว
ตื่น
โอ้ยเจ็บ
ตื่น ตื่นได้แล้ว นอนกินบ้านกินเมืองแล้ว
โอ้ย
อุ้ยลืมบอก อย่าเพิ่งออกไป ฝนกรด ฝนกรดไอวี <coughs> ฝนกรด
แล้วไม่
<laughs> ฝนกรดไอวี
กูหิว กูหิว กูต้อง
เข้ามาก่อนฝนกรดเอ้ย
กูรู้แต่กูหิว
กูไม่รู้ด้วยนะนะมึงตายสองตัวด้วยฝนกรดอ่ะ โหยเพื่อนกูอาบเลือดไปด้วยกรด นอนพักก่อนไป รีทุกอย่างนอนพักอ่ะ แล้วเพื่อนกูเป็นไรเนี่ย เอ้ากูไม่มีเสียง ชิบหายแล้วกูเป็นใบ้ กูเป็นใบ้ปะเนี่ย กูไม่มีเสียง เอ้า
ฝนหายตกแล้วฝนหายตกแล้ว
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กูมาหา
โอเคออกมาได้ละไอวี ออกมาได้ละ ตอนนี้ไปประจนภัยแต่ละที่กันเลย ไป จะไปไหนก็ไปเลยตอนเนี้ย
กูขี้เกียจไปไหน
เดี๋ยวค่อยมารวมตัวกันทีหลัง
กูอยากนอน
อุ้ย อาหาร แต่ระวังไอตัวใหญ่นั่นนะ อันตรายนะ เหมือนมันจะขู่ด้วย อ้าว เรียบร้อย เพื่อนกูโดน <laughs> เพื่อนกูโดน
กูตายแล้ว
เอ้ย มันก็ขู่อยู่เมื่อกี้
ไง
ทำไมมึงไม่ได้ยินวะ มันก็บินได้นะ มันมีปีกบินชิบหายละ
มันตามด้วย
กูไม่รู้นะ มึงตายกูไม่ช่วย กูช่วยไม่ได้ตัวกูเล็ก Go to sleep go to sleep นี่กูปีนเขา กูปีนป่ายได้โคตรตึง
อืม
โอ้ย stamina ไหนบอก max stamina มึงพ่นไฟใส่ใครนะอย่าพ่นใส่กูนะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ Dark Land เดี๋ยว อะไรวะ A course เอ้ย มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วย
มันชื่อไอ้อ๋อ Deepest Dark อ๋อ อันนี้กูแปลไม่ออกอ่ะ so sorry เอ้ย มีใครอยากเล่นตัวน้ำไหม ตัวนี้มันแบบอยู่ในน้ำอ่ะ
อยากเล่นนะแต่กูสุ่มไม่ได้
ก็เองก็ต้องไปหาสุ่มเอาไง
นี่อะไรอ่ะ เจ้า อะไรอ่ะทำไมตัวเรียนแสงไม่ได้ปลอมตัวได้
กูกำลังฆ่าตัวอะไรบางตัว
ปลอมตัวได้
เรียบร้อยกูฆ่าได้
ไอโซน เปลี่ยนร่าง
กูมีอะไรจะให้มึง มึงอยู่ไหนเนี่ย อันนี้เนี่ยไอวีเอานี่ไป อันนี้เอานี่ไป ไอวีเอาไปกิน เอาไปกิน แบ่งกันกินนะ มึงฆ่าได้เมื่อกี้
ไอโซนกูเปลี่ยนร่างปลอมตัวได้
เชี่ยโคตรเท่ มองไงก็ยังเท่ว่ะ ดูยังไงก็ยังเท่ แต่ตอนนี้กูขอนอนก่อน เลือดกูลดไม่ไหวอาจจะตายอ่ะ เฮ้ย กูโดนเรียกไปเกิดว่ะ กูต้องไปเกิดใหม่ดีไหม
อ๋อ
หรือว่ารับจอยแพ็ค เอ้ย กูไม่กล้า ไอ้ปฏิเสธแม่งเลย อุ้ยหนาวว่ะ ปิดพัดลมก่อน
เฮ้ย กูขุดโฟมอยู่นะไป
Mission completed อ๋อ มึงจะมาตีกูทำไม มีอะไร มีอะไร ต้องการอะไร ต้องการอะไร ต้องการอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
มึงพ่นไฟใส่กันทำไม คุย <laughs>
ไม่เป็นไรนะ
อันนั้นไม่ใช่พ่นไฟนั่นน่ะ อันนั้นก็เรียกปล่อยลำแสง
เป็นผู้อา เป็นผู้อาวุโสที่นี่เนี่ย
นี่กูมีนี่ให้อ่ะ เนี่ย กะโหลกโคตรเท่เลยกูฆ่าตัวอุ้ยอย่าฆ่ากูสิ
หมู่ดำอยู่แค่หนึ่งนี้
หนึ่งก็เฮียแล้ว มัน นี่กัดแม่งเลย
มึงจับตัวมึงจับตัวมึงจับตัว มึงจับตัวมึงจับ
ข้องใจเลย ข้องใจเหรอ
สักพักแม่งแตกคอแล้ว เฮ้ยอย่าอุ้ยไอวีเจอตัวนั้นอีกแล้วไอ้เนี่ยไอตัวเนี้ยเราลุมฆ่ามันดีไหม
ลุมฆ่าว่าลุมฆ่าว่า
เอาวะล่ะ เฮ้ย
เอาด้วยมันโจรแล้วโจรแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
บนสองให้บนสองให้
เอออย่าตีกูอย่าตีกู
อ้า
เฮ้ยฆ่าได้ว่ะ
ว
อุ้ยได้เนื้อเยอะ
ยิงมาเลย
กินเนื้อเลย
อะไรอยู่บ้างจ้า
เอาไม่ให้กูกินอีก
เฮ้ยกูกลับมาเป็นตัวเดิมแล้วนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนนะเว้ย
โอเคโอเค เอ้ยมึงมากินแถวนี้ก็ได้เนี่ยแถวนี้ก็มีน้ำให้กินเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อแป๊บ
ตรงเนี้ย
ไม่เจอ
นึงนะ
น้ำกูมาเนี่ยตรงนี้มีน้ำไม่กินน่ะลองหาจุดที่มัน ดูมันจะมีมันจะสามารถกินตรงไหนได้ ต้องหาเองอ่ะกูไม่รู้ด้วยนะ
คนที่นี่คนที่นี่ โอ้ย
แถวนี้ก็มี อุ้ยอันนี้มันจุดละ เจออีกแล้วไอเฮี้ยนี่อีกแล้ว ไอเฮี้ยนี่อีกแล้ว
ผมวัก
นี่ใช่น้ำไหม
มันเอาอีกแล้ว ตรงนั้นไม่ใช่น้ำตรงนั้นลาวา
ถ้าโซนไม่ใช่มันจะจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอากูมันเอากู
โซนช่วยอยู่โซน
อุ้ยน่ากลัวโอ้โหเหี้ยมือนิก
นี่ไงน้ำเจอแล้ว
กินเลย
โอ้ shit โอ้ shit โอ้โอ้เย่โอ้ no
ให้ กูไปช่วยไหม
ช่วย ช่วยด้วย
อันนี้เดี๋ยวไปช่วยมีโอน
ได้ได้กูโซนแค่กูจับแล้วเป็นร้อยเลย
โซโล่เยสให้เพื่อนกูโซโล่
เลือดตายมากเลย
<laughs> เฮ้ยกูก็ต้องการน้ำว่ะขอไปกินน้ำด้วย
เฮ้ยกูฆ่ามันชนะว่ะ
เชี่ยเอาว่ะตอนเด็กเราไม่กล้าตอนโตนี่ซ่าใหญ่
ตอนเด็กแบบนี้โต
อยากเล่นสัตว์น้ำว่ะ มันออกไปเช็คได้นะว่าเรามีมัชรูมหรือว่าเห็ดเท่าไหร่แล้ว
ไม่ไง เขาต้องไปนี้ ไม่นั่งที่
No to sleep มีคนข้ามเนื้อมาให้กินด้วยยำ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  เดี๋ยวกูเช็คก่อนว่า เออ เชี่ย นี่กูโดนข้างเดินข้างได้ใครเดินข้างได้ เนี่ยกูเดินข้างได้
กดชิปล็อกไม่ได้
เอ้ยมึงเห็นตรงคำว่า control ไหมไอ้ตรงที่มันเป็นรูปลูกศรอะ
เฮ้ยกูต้องกด reverse แล้ว
ทำไมทำกดแล้วมันไม่ได้เลย
เองกดตรง เออเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมัน เดินข้างได้
อ๋อมันไม่กดมันตัว
เอ๊ะเดี๋ยว กูไปดูก่อนว่ามัชรูมกูได้เท่าไหร่แล้วเองเห็นเขาว่าไอ้ตรง เองเห็นตรงแดงๆด้านบนขวาไอ้ขวาบนว่าไอมีโอ
เป็น
เห็นไหมไอ้ตรงแดงๆอ่ะ อ่ะเอาเมาส์ไปชี้แล้วมันจะขึ้นคำว่า return to menu อ่ะ
เอา กลับไปที่เมนู
กดตรงนั้นแหละแล้วก็มันจะกลับไปที่เมนู ทีนี้ให้เองกดคำว่าร้านค้าช็อป
โอเค
แล้วเองกด เลื่อนไปกดเลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเจอเนี่ย
กด
ไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีตรงเนี้ยบอกอยู่สัตว์น้ำอ่ะ
ไปที่ที่เดี๋ยวคือกดมาตัวเดียวใช่
เออ เองมีเห็ดเท่าไหร่อะ
ไหมแล้วกดตรงไหนนะ เออคือราคาแล้วกดตรงไหน
กดร้านค้าเนี่ยเออแล้วก็กดคำว่าอ
กดราคา
ตรงเนี้ยตรงที่กูเอาเมาส์ชี้อ่ะ
ไหน
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
ทำไม กูดูที่มึงแชร์หน้าจอไม่ได้มึงไม่แชร์หน้าจอปะ
ก็กูแชร์หน้าจออยู่
โอเค กดเอาเหรอ
กดอเนี่ย
ทั้งหมดแล้วต่อ
ทั้งหมดแล้วก็กดกาชา
อ่ะ แล้วเลื่อนหาฝั่งนี้
เลื่อนไปหาไอ้ตรงที่มันจะมีสีฟ้าแล้วมีหยดน้ำด้านบนอ่ะ
เนี่ยโอเค
กด
กูมีอยู่229
โอเค เองก็สุ่มตามใจเองเลย เดี๋ยวกูจะไปลุ้นในตู้สัตว์กินเนื้อแล้วกัน
เนี่ยสุ่มมาเดี๋ยวได้สุ่ม
ว่ากูจะได้สัตว์น้ำไหมโหยสัตว์เอ้ยสัตว์ปีก ไอ Skibidi ได้สัตว์ปีกเฉยเลย เอามาทำหอกอะไรแล้วสัตว์ปีกไม่ได้อยากได้ เช่าตัวละครก็ได้นะ เองกดคำว่า ไอตรงสีเขียวๆอะตรงของทั้งหมดอะ
อืมตามทดลอง
แล้วก็ การทดลองนั่นแหละ
ถูกที่290ใช่ตรงไหน
เองจะทดลองซื้อตัวทดลองตัวไหนก็ได้ แต่เองต้องมาเลือกดูก่อนว่า เองจะเอาตัวอะไรเองก็กดคำว่าทะเลอะถ้าเป็นภาษาไทยมันจะแปลว่าทะเล
กดสร้างตัวใหม่แล้วก็
กดคำว่าทะเล ภาษาไทยมันจะเป็นทะเล แต่ภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า sea
มันไม่ใช่คำว่าสัตว์น้ำนี่กูเจอตัวที่กูชอบมันเป็นสัตว์ใหญ่ด้วย
มีป่าวะ เขียวเขียวค่ะอ้าวจบคลิปกันเพียงแค่นี้ เพราะว่า เน็ตบ้านหลุดเล่นไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันกระตุกค้างๆอ่ะเดี๋ยวมันค้างๆแบบกระตุกอ่ะ ก็โอเค บ๊ายบาย see you again next time ทุกคน โชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้า